สวัสดีครับผม พี อาร์ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ กะว่าจะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับ มันเป็น ชุดเก่าที่เขาเอาไปย้อมสีนะครับ เออนั่นแหละมันก็เป็นชุดย้อมแมวนั่นแหละ ซึ่งกิจกรรมมันก็เข้ามาบ่อยมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จนแล้วนะฮะ ผมก็ไม่มีตังค์แล้ว ผมก็ไม่มีตังค์จะเติมแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ มันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยก็คือเทพบุตรซัมเมอร์จุดความหล่อระเบิดความฮอตนะครับ อ๋อ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ ชุดเก่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันแบบจะเป็นชุดเก่าแต่เขาย้อมแมวไงเขาย้อมสีอะ แล้วมันก็จะมีไม้เบสบอลด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อยากได้ไม้เบสบอลมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูในกิจกรรมกันเลยนะฮะ นี่นะครับ ลักษณะหน้าตาของกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ให้เราสุ่ม หาโทเค็นให้ครบห้าอันนั่นเองนะครับ แล้วก็ เราถึงจะสามารถกดรับของรางวัลทางด้านซ้ายได้นะครับ แล้วก็ของรางวัลภายในกิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็เป็นพวกของเกลือทั้งหลายนะครับ แล้วมันก็จะมี ไม้เบสบอลด้วยนะครับ อันนี้มันจะเป็นไม้เบสบอลใหม่นะฮะ ซึ่งผมอยากได้มากๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีแบบ เปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนด้วยนะครับ ให้เขาให้เราเลือกของที่เราไม่ต้องการสามชิ้นนะครับ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนฟรีหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็มันก็จะมีให้เราสุ่มแบบหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชร แล้วก็ห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่
Okay.
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วแหละว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรที่ผมมีนะยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ แต่ผมกะว่า ผมจะมาสุ่มด้วยเพชรที่ผมมีก่อนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร
Okay.
ซึ่ง ถ้ามันไม่พอผมก็เติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวก็มาสุ่มกันเลยนะครับว่า มันจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ยังไง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนี่ก็ไม่พออยู่แล้วนะครับ ยังไงผมก็ต้องเติมเพิ่มนะ เดี๋ยวก็สุ่มกันเลย
Okay.
นี่ไง โอ้โห ได้กระเป๋ามา โอเคครับ เดี๋ยวขอกดแบบทีละหนึ่งครั้งก่อน โอเค เดี๋ยวกดทีละห้าครั้งไปเลยนะครับ โอ้โห อย่างเกลือ โอ้โห สามร้อยเพชร โทเค็นไม่มาสักอันเลยนะฮะ นี่มาแล้วนะครับ โทเค็นมาหนึ่งอันแล้วนะฮะ โอ้โห ออกให้ดีใจเฉยๆหรือเปล่า แต่ก็ลองย่อยกันดูนะครับว่า มันจะได้โทเค็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอ้กระเป๋าตัวนี้มันก็เป็นกระเป๋าเก่านะครับ ที่ผมมีแล้วนะฮะ งั้นผมก็ขอกดย่อยไปเลยก็แล้วกันนะฮะ เฮ้ยได้โทเค็นมาอีกแล้วนะฮะได้มาหนึ่งอันแล้วโทเค็นเอ้ยไม่ใช่ดิได้มาสองอันแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เพชรก็เหลือเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะฮะยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้วนะครับผมก็กะไว้แล้วแหละว่า สุ่มอันนี้หมดแล้วผมก็จะไปเติมเพิ่มนะครับ ซึ่งผมอยากได้ไม้เบสบอลมากๆเลยนะฮะไม้เบสบอล อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็มากดสุ่มกันต่อเลยนะฮะ นี่เกลือ โอเคครับเหลือหกร้อยเพชรสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็กดสุ่ม มาสุ่มกันต่อเลยนะครับเหลือห้าร้อยเพชรสุดท้ายแล้ว ก็เกลือนะฮะ อีกสี่ร้อยเพชรสุดท้ายยังไง ไม้เบสบอลต้องมาแล้วแหละโหผมอยากไม้ผมเอ้ยไม่ใช่ผมอยากได้ไม้เบสบอลมากๆเลยนะฮะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะออกยากมากๆนะครับไม้เบสบอลเนี่ย โหตอนนี้ก็เหลือสองร้อยเพชรแล้วนะครับก็กดสุ่มไอเพชรหมดไปเลยนะ เอ้ยได้โทเค็นมาอีกแล้วนะครับได้โทเค็นมาอีกหนึ่งอันแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่สามอันแล้วนะฮะก็ขาดอีกสองอันนะครับ ก็จะสามารถแลกชุดตัวนี้ได้แล้วนะครับ
Okay.
ชุดย้อมแมวนั่นเองนะฮะ เฮ้ยโทเค็นมาอีกแล้วอะโหล โอเคครับเดี๋ยวก็มาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งทางด้านกองชุดเมื่อกี้ผมก็ หมดเพชรไปแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับแล้วก็ได้โทเค็นมาครบห้าอันเลยนะครับก็ถือได้ว่ารอบนี้ดีนะ
Okay.
รอบนี้ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ผมไปเติมเพิ่มมานะฮะผมไปเติมเพิ่มมา สองพัน เอ้ยไม่ใช่ผมไปเติมเพิ่มมา หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ เพราะผมอยากได้ไม้เบสบอลนั่นเองนะครับผมก็อยากได้ไม้เบสบอลมากๆเลยนะครับไม้เบสบอล master อะไรก็ไม่รู้นะฮะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ จะสุ่มเท่าที่มีนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย เพชร ผมก็ สุ่มด้วยเพชรที่ผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะพอหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก็มาต่อกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไม่พอผมก็ไม่เอาแล้วนะครับผมก็ไม่สุ่มต่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็มาต่อกันเลยนะครับ หวังว่าไม้เบสบอลคงจะออกนะฮะ มา ไม้เบสบอลมาหน่อย โอ้โหมาหน่อยไม้เบสบอลขอละ ไม้ผมหน่อย ไม่มานะครับโอ้โห ก็เหลือ หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับกดไปสองร้อยเพชรโอ้โหอย่างรวดเร็วนะฮะ มาไม้เบสบอลต้องมาแล้วแหละ ต้องมาโอ้โห ผมขอไม้เบสบอลหน่อยครับฮัลโหลผมอยากได้ไม้เบสบอลนี่มากกว่าชุดอีกนะ โอ้โหไม้เบสบอลมาหน่อย โอ้โหจะเอามาทำไมแผนที่สมบัติเนี่ยบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอย่อยก่อนนะครับผม ขอย่อยไปเลย ก็ไม่ได้นะครับก็เกลือ <laughs> ซึ่งไม้เบสบอลเนี่ยมันออกยากกว่าโทเค็นอีกนะ จริงๆโทเค็นเนี่ยแบบว่ามันออกง่ายนะ มันออกไม่ยากเท่าไหร่นะโทเค็นเนี่ยแต่ไม้เบสบอลนี่คือออกโคตรยากผมบอกเลย มาเดี๋ยวก็สุ่มต่อไปเลยนะครับ โถไม้เบสบอลออกโคตรยากเลย ซึ่งตอนนี้เพชรผมก็เหลือหกร้อยเพชรแล้วนะครับซึ่ง ถ้าผมสุ่มหมดหกร้อยเพชรนี้ผมก็จะไม่สุ่มต่อแล้วนะฮะผมก็จะพอแล้วนะครับถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ แต่ถ้ามันได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับถ้ามันได้ก็ดีมากๆแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่เอาแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เพชรจะหมดแล้วนะครับก็เหลือสามร้อยเพชรแล้ว มาหน่อยไม้เบสบอลต้องมาโอ้โหจะกินแพนด้า มาดิไม้เบสบอลเนี่ยต้องมาแล้วแหละมาดิ โหไม่มานะครับไม้เบสบอลนี่ออกโคตรยาก โหไม่มานะครับ โหเดี๋ยว โหโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ต้องใช้อันนี้แล้วแหละผมก็ต้องกดดีแล้วนะครับ ซึ่งโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ เพชรผมก็หมดแล้วนะ ได้สิทธิ์หมุนฟรีสิบสี่ครั้งนะครับผมแต่ก็ ลองสุ่มกันดูนะครับลองเปลี่ยนดู เผื่อมันจะได้นะครับมันจะได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะผมว่าเลย นี่ไงไม่ได้นะครับ ก็ดีไป ก็ไม่ได้นะครับผม เออก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากได้ไม้เบสบอลมากๆเลยนะครับแต่มันไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็กดรับชุดไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ออกไปดูชุดกันเลยนะครับว่าชุดมันจะเป็นยังไงนะครับเวลาใส่ ก็นี่นะครับชุดมันก็จะเข้าให้เราเลยนะครับมันก็จะเข้ามาในห้องแต่งตัวของเรานั่นเองนะครับ นี่ชุดเวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ารองเท้าแล้วก็กางเกงมันเท่นะ ถึงมันจะเป็นชุดย้อมแมวก็แต่มันก็เท่นะใช้ได้ เซตหนึ่งก็จะมีห้าชิ้นนะครับชุดนี้
Okay.
ก็ตีว่าชุดนี้ผมหมดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับไอ้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรหลังเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมก็ไปสุ่มไม้เบสบอลนะครับไม่เกี่ยวกับชุดนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนี่ผมก็ได้ชุดมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเวลาใส่ก็ ทุกคนคิดว่าสวยหรือเปล่าครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ